สวัสดีจ้า กลับมาพบกับช่อง OH POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆในที่สุดน้องสาวของเราก็ออกมาปรากฏตัวถึงจะไม่เป็นทางการในแบบของว่าออกมาแบบลุคใหม่ๆ หรือโมเมนต์ใหม่ๆนะจ๊ะ แต่เป็นวิดีโอที่ถ่ายเก็บไว้จ้ะเป็นผลงานที่มาเต้นกับพี่แทยังของเราใน Dance Practice Video นั่นเองจ้า โอ้โหปรบมือ ดีใจในที่สุดก็ปรากฏตัวในโมเมนต์ใหม่ๆ ให้เราได้แบบชื่นใจกันบ้างนะครับ หลังจากที่แบบหายไปนานเลยหายใจหายคอไม่ทันเลย คิดถึงแต่น้องลิซ่าทุกลมหายใจ ซึ่งล่าสุดนะครับก็ออกมาเต้นแบบว่าให้เห็นชัดๆเลยว่า performance practice เนี่ยมันเป็นยังไงนะจ๊ะ แบบสะพานโค้งสะพานโค้งแบบจัดเต็มแน่ๆนอนๆเลยน้องสาวของเรานั้น ปรากฏตัวออกมาที่ The Black Label นะจ๊ะ ซึ่งเป็นน้องๆของตึกดำอย่าง วาย จี นั่นเองนะ และอย่างที่เพื่อนๆรู้ว่าก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าเอ๊ะน้องลิซ่าของเราจะเป็น ซี อี โอ ร่วมหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็รอลุ้นข่าวจริงๆกันอยู่นะครับว่าเป็นยังไงแต่อันนี้เป็นเป็นข่าวลือที่แอดเคยทำข่าวไปก่อนหน้านี้แล้วว่าน้องลิซ่าไปถ่ายรูปที่ช่วง after party ของ coachella คลิปหนึ่งที่แอดบอกว่าพี่เท็ดดี้โอป้าของเรามาแสดงความยินดีกับพี่โทนี่ที่ได้เป็น ซี อี โอ คนใหม่ของ The Black Label แล้วก็มีการพูดถึงน้องลิซ่าของเราในโพสต์นั้นก็แบบลุ้นกันอยู่ว่าเออน้องลิซ่ามาเต้นถึงตึก The Black Label เลยอะไรประมาณนี้นะจ๊ะซึ่งจริงแล้วตอนนี้ก็ยังไม่ได้แบบพ้นสัญญาจาก วาย จี ถึงจะเป็นเครือเดียวกันแต่ว่าการมาปรากฏตัวใน เอ็ม วี ตรงนี้ก็ถือว่าเอ๊ะก็มีอะไรน่าลุ้นเหมือนกันนะว่าเหมือนค่อยๆขยับเข้ามาหรือเปล่านะเออถ้าเป็นก็ดีนะเพราะว่ายังไงน้องลิซ่าพลังทางการตลาดพลังเสน่ห์ของน้องลิซ่านั้นน่าจะทำให้ The Black Label เนี่ยโอ้โหอาจจะแบบดังเทียบชั้น วาย จี ไปเลยก็ได้ไหมอะไรประมาณนี้ อันนี้แอดก็แค่คาดเดาด้วยตัวเองเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าอย่างที่เพื่อนๆรู้สรรพคุณของน้องลิซ่าดีว่าไม่ว่าจะจับจะแตะจะต้องอะไรนั้นทุกอย่างก็จะโซเอาขายหมดจริงๆนะครับขายดิบขายดียิ่งกว่าแมวกวักกันเลยทีเดียวนะเพื่อนๆนะเออซึ่งต้องบอกว่ารอบนี้พี่แทยังกับน้องลิซ่านะก็ยังคงเต้นแบบเป๊ะปังอย่างกับทำ เอ็ม วี อีกรอบหนึ่งเลยนะจ๊ะอู้ใส่ตรงใส่ตาจริตจะก้านท่าทงท่าทางองศาเนี่ยเป๊ะสมมงตัวพ่อตัวแม่ที่มาได้แบบ featuring คู่กันจริงๆในเพลงนี้นะครับต้องถือว่าเป็นพี่น้องที่โอ้โหรักกันตั้งแต่วันแรกที่เห็นหน้าจนมาวันนี้ได้ยืนคู่กันในฐานะศิลปินที่สมศักดิ์ศรีตัวพ่อตัวแม่แห่งวงการ เคป๊อปจริงๆนะจ๊ะเออและในวันนี้วันเดียวกันนั้นนะจ๊ะแล้วสาวๆก็ปรากฏตัวออกมาด้วยเหมือนกันนะครับทั้งวงเลยนะครับในช่อง blackpink The Game นะจ๊ะมาเชิญชวนให้แบบทุกคนดูคอนเซปต์เกี่ยวกับเกมว่าโผล่ในธีมแบบไหนธีมปงธีมป่าธีม magic ธีมนู่นนี่นั่นนะครับน่ารักน่ารักกันไปนะจ๊ะเป็นแบบมาชวนกันเล่นเกมอย่าลืมโหลดกันด้วยนะคะนู่นนี่นั่นก็มาในลุคที่ทุกคนสวยงามโดยเฉพาะลิซ่าของแอดนั้นมาในผมสีชมพูนะจ๊ะโอ้โหสวยงามมากๆกันเลยทีเดียวแอดอาจจะแบบถ่ายรูปมาเยอะกว่าคนอื่นนะแอดก็ไม่ได้ลำเอียงเลยนะทุกคนอาจจะดูไม่ออกว่าแอดเนี่ยไม่ลำเอียงจริงๆนะแต่ว่าแอดก็ยอมรับว่าแอดเนี่ยไม่ได้เรียนนาฏศิลป์มาก็นิดนึงเหมือนกันนะเนาะ
หือ
ก็เลยเอาโมเมนต์มาฝากถ้าเกิดใครอยากไปดูตัวเต็มนะจ๊ะ ก็ไปดูที่ช่อง blackpink The Game นะครับ ส่วน Dance Practice Video ก็ไปปั่นวิวกันได้ที่ช่อง The Black Label เช่นเคยจ้า ช่องเดียวกับชุงนั่นแหละ ไม่พอแค่นั้นจ้ะน้องลิซ่าของเรานั้นไปปรากฏตัวอยู่บนทีวีจีนเนี่ยนะครับ นักข่าวจีนเนี่ยเขาก็รายงานเกี่ยวกับสาวๆทั่วๆไปนั่นแหละ แต่เขาเน้นหนักไปที่น้องลิซ่าของเราที่ไปตีตลาดจีนอย่างที่เพื่อนๆรู้ว่าเออแม่จีนประเทศจีนเนี่ยเขาชื่นชอบน้องลิซ่าเป็นพิเศษนั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็เขาก็เลยแบบออกข่าวน้องลิซ่าบอกเออไปเล่นซนที่เม็กซิโกเกือบตกสกูตเตอร์บนเวทีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเพลงในเพลง Ice Cream หรือจะเป็นโมเมนต์ coachella ต่างๆที่เขาพูดถึงว่าโอ้โหสร้างโมเมนต์อลังการประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์อะไรก็ว่าไปด้วยนั่นเองนะครับซึ่งแอดก็จะขอตัดในส่วนของข่าวน้องลิซ่ามาออกเยอะนิดนึงนะจ๊ะเอาไปฟังกันเล็กๆน้อยๆแล้วกันเนาะ
坐在小型电动车上，前一秒还在帅气唱 rap，但 Lisa 似乎太嗨了，突然摔车，当场出糗。Lisa 傻眼的呆滞表情也被粉丝说太萌了。
เนี่ยเห็นไหมเขาก็รายงานความแสบซนของน้องลิซ่าของเราที่อยู่บนเวทีแล้วแบบเอ้ยเล่นสกูตเตอร์จนเกือบตกสกูตเตอร์แต่ด้วยการที่ควบคุมร่างกายได้ดีนั้นก็ไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนั่นเองจ้าก็เป็นความโกโก้น่ารักกันไปนะเออเสิร์ฟความน่ารักให้แฟนๆเนี่ยกรี๊ดกร๊าดกระดังลั่น stadium เม็กซิโกกันเลยนั่นเองนะครับซึ่งนอกจากความสวยแซ่บแล้วก็ยังมีลุคโกโก้ให้ได้เสพกันด้วยนั่นเองจ้าเออสำหรับวันนี้ก็มาฝากกันประมาณนี้ข่าวน้องลิซ่าเนี่ยให้เป็นแรงใจเพิ่มในวันแรงงานจริงๆนะเพื่อนๆนะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมาฝากประมาณนี้นะจ๊ะถ้าเจออะไรแซ่บๆกันอีกแล้วก็จะเอามาฝากกันอย่างแน่นอนเลยละจ้าโอ้ยอย่างน้อยก็ปรากฏตัวมาให้เห็นหน้าให้ชื่นใจกันบ้างอะเนาะ
短短十五秒的影片， Lisa 登上全球热搜。这是 blackpink 在美国 coachella 音乐节的演出。